คุณผู้ชมครับขยับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์พาคุณผู้ชมไปที่ปลวกแดงที่จังหวัดระยองเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะแต่ปรากฏว่าย้ายเข้าไปอยู่กันได้ไม่นานเกิดปัญหาครับ
ค่ะ อืม
เกิดปัญหาว่ามันทรุดตัวกำแพงของหมู่บ้านมันพังแล้วมันก็กระทบกับบ้านของลูกบ้านครับ ลูกบ้านเขารวมตัวกันครับเรียกร้องไปยังโครงการบ้านจัดสรรต้องรับผิดชอบกำแพงของโครงการเนี่ยทรุดแล้วก็พังทั้งทั้งที่เข้ามาอยู่ได้ไม่นานครับทีนี้ส่งผลทำให้ตัวบ้านของลูกบ้านเนี่ยทรุดตามไปด้วยครับ ซึ่งตอนที่ไปติดตามทวงถามไปแจ้งความเสียหายที่เกิดขึ้นโครงการเขาก็ส่งช่างมานะมาซ่อมแซมให้นะซ่อมแซมไปสี่หลัง
ค่ะ
จากจำนวนบ้านที่เสียหายที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยนับร้อยหลังครับ ลูกบ้านพยายามที่จะทวงถามแต่สุดท้ายเรื่องเงียบก็เลยมารวมตัวกันประท้วงชูป้ายเรียกร้องต้องการให้โครงการมารับผิดชอบครับ
เหมือนขายทิ้งทิ้งเราไปเลยไม่ว่าจะเป็นทางเข้าหรือว่าจะเป็นไฟเป็นเปิดทั้งหมู่บ้านเนี่ยมีไฟอยู่แค่สี่ดวง บ้านชำรุดบ้านพังก็ไม่มาดูแลช่วยกันพูดจะไม่มาดูแลไม่มาใส่ใจร้องเรียนไปบอกไปก็เมื่อนั้นเมื่อนี้แต่ก็ไม่เคยมาสนใจเราเลย
เนี่ยฮะ
อืม
ผัดไปเรื่อยครับ
ครับ
ไม่มาซ่อมแซมไม่มาดำเนินการจะเอายังไงก็ไม่ทราบเนี่ยฮะชาวบ้านก็รวมตัวกันถือป้ายนี่เดินไปตามถนนสายหลักของหมู่บ้านตะโกนถามหาเจ้าของโครงการจากนั้นตัวแทนลูกบ้านจากจำนวนหนึ่งร้อยสิบสามหลังคาเรือนที่เกิดความเสียหายเนี่ยก็ไปร้องต่อปลัดอำเภอปลวกแดงเพื่อขอความเป็นธรรมนะครับ